เออ มาซ่อมไก่เลย
โอ้ ซอยจุ
หมู่คู่ พี่น้องหมู่คู่ มาแล้วเลย มาเห็นแล้ว คนอะไรชอบนิ้ว
สาวทหารเจ้าเหรอ
เด้อ
สาวทหารเจ้าเหรอ
พวกกันได้ค่ะ คุยกันอยู่
เอาเนื้อ เอาเนื้อ ถ้วยน้อยนี่บ่ได้มาง่ายแล้วว่าเบิ่งแล้วเนาะ
เป็นหยัง
ถ้วยน้อยเจ้า
แต่เฮ็ดแจ่ว
เออ เฮ็ดแจ่ว
ถ้วยน้อย
ต้มเพี้ย
นี่แจ่วแล้วนี่
ของแท้ครับ ของแท้ สดๆ เขียงผู้ช่วยกอง นาซุ่มซิตี้
ผู้ช่วยกองตะกองก้น
เอายอนะครับ เบ้า เนื้องามครับ เนื้องาม
สั่งได้ครับ สั่งได้
สั่งได้ สั่งได้ว่าเสียวเนื้อแล้วหมู
เอาปลาหมึกครับ บ่ทำแล้ว บ่เอาปลาหมึก
นี่นะครับ
พูดแล้วว่า
ผู้ใดมีงานมีการแต่งออกแต่งงาน อยากได้คนซอยหอมกับผู้นี้ละนี่ เสื้อขาวๆ นี่ละ เอาไปโลด
ไปซอยหอมอยู่
ซอยหอม
ไปซอยหอมอยู่หลังหานหมอลำ
ขากลับเรามาส่งเรานำเด้อ เมาเมือบ่ได้
ซอยหอมหลังหานหมอลำ ประจำ
เดี๋ยวค่อยมีแนวอย่างอีกเลยอย่างหนึ่ง ปลาหมึกก็หยุดว่ะ ในการ
ถ้วย ถ้วย ยุดถ้วยไหม
เออเนาะ ถ้วยก็หมดเลย
เดี๋ยวพอเปิดเดี๋ยวเพลง โอ้ย เนื้องามครับ เก็บเบิ่งเนื้อแล้ว ดิ้นอยู่ครับ ตอนเอามาดิ้นอยู่ ยืนตกรถตกหลุม
ตาย
รถตกหลุมมันดิ้น รถตกหลุมมันดิ้นครับ เดี๋ยวมันเซาดิ้นแล้ว น่าเชฟครับ เชฟญี่ปุ่นจ้างมา
เชฟจากไต้หวัน
ไต้หวัน เงียนจังเจ้า เงียนจังเจ้า เสียไหม เสียไหม เงียนจังเจ้า
แม่ถ้วยมาเลยไหม
เพิ่งออกทหารมาครับ เพิ่งออกทหารมา
นะ เพิ่งรอดทหาร
เพิ่งออกทหารมา
ไม่ได้ออกทหาร เพิ่งรอดทหารมา
โอ้ย เนื้อ ในการเนื้อ จุดึกครับ กะสิ 3 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่ม มาเบิ่งครับ เจ้าพากันเฮ็ดหยัง สองอ้ายน้องเพิ่น
นี่น้อยนี่
อยู่ทางนี้เด้อ
เจ้าจะมีดปืด
งูเด้นาย
มืองูเด้ ขวาเมื่อกี้
งู งูบังงูเด้ พาไปหาหมอเด้
ไปแล้ว กินจุแล้วไปส่งโรงพยาบาลกันแล้วเรียนอะไรบ่เศร้า
นี่ผักแพวคือบ่เก็บเอานี่ผักแพว
โอ้ใส่มันผักแพวโอ้ย ผักปอดนั่นเนี่ย
ฟูปาก
ก็เลยไปพออีเหลือน
โอ้ย ให้หน่อยแมวอะนี่ละแมว นี่ละบรรยากาศบ้านๆ ละบ้าน
บ้านครับ
บุกบ้านเสียบยุทธอีกแล้ว
บ้านเสียบยุทธ บุกบ้านเสียบยุทธมื้อนี้
เออ ไป เอาให้เรื่อยก่อนดิ ฮะ ประตูเหล็ก
ผักคุณเลิศ
มุนมันเขียนคอย
ผักคุณเลิศ
ยังไหม
ถือไฟเลยครับ ถือไฟ
ผักคุณเลิศ ผักคุณเลิศ ห้าวไว้หน่อยยัง มือยังมาขึ้นนะเจ้า เออ เอาที่เจ้าสบายใจเลยว่ะ นี่ใบคาบ่ บ่ใบคา
งูแต่ว่าอะไร งูเขียวแก้วเขียวเนาะ
<laughs>
เลี้ยงเลย
พอฮะ ฮะ ต้องมาเอาปืนโจรสภาพก่อนนะ
ไอ้นี่มันพุ่งมา
เอาบ้าน
มันพุ่งไป
วัตถุดิบก็เอาแบบบ้านๆ นี่แหละครับ เชฟยุทธ
อยู่ข้างเหียนมาอึด
เตาห้อง มีหมดทุกอย่างครับ ยกเว้นเมีย
ยกเว้นเมีย ซอยจุครับ
อยากยกเว้นเมีย
นะ บุกบ้านเชฟยุทธ
เผ็ดแต่ไม่ขม
ซอยจุ
ผักเลือกเลยครับ
ผักลาย แพงแน่ไอ้นะ ผักหยัง ผักนางเลิศ
มะเพ็ดครับ
มะเพ็ด มาแต่ไสครับมะเพ็ด
เอ้ย มะเพ็ดมาแต่โคกครับ
นางโคกเนาะ
ครับ มาแต่โคก มะเขือครับ ปลูกเองกับมือ
เขือเปราะ
ปลูกเองกับมือครับ
ห่อ อันนี้ห่อเมี่ยงจุมาเนี่ย
ครับ ห่อจุ
วิธีการกิน เมี่ยงจุ วิธีการกิน
เมี่ยงจุ
เมี่ยงจุ
ลูกโดด ลูกหนึ่งครับ ลูกโดด
ใส่ลูกโดดลูกหนึ่ง
ห่อคักๆ บาดนี้
เอามาเนี่ย
เหล้าขาวลงไป
เฮ้ย ยอมไม่ติดเรื่อง
เรื่องเหรอ
ติดเรื่อง
ใส่บัตรเค็งๆ ได้บ่นี่
จุ่มครับ คักๆ งัดบาดนี้
จุ่มมาเนี่ย
ไม่มีหรอกครับ บ้านนี้มีแต่เชฟยุทธนะครับ
ใส่มึงดู ซิมมึงอีกบาดเนี่ย โธ่ ในการเอาหมอเกือบ
เฮ้ย
ยัง
เนื้อใหม่ๆนะครับ เนื้อ มีตับ มีเนื้อ
มันโต นี่นะขยะ
หมอคนเอากระเทียมดองกิน
เกิดเลย
สดเลยเหรอ มักสด
เฮ้ย มันเหนียว
บอกว่ากินนี่นะ
เอากินครับ
กินมันนี่นะ
ซุ่มแซว นี่เงินเสียหยุด ซอยจุเด็ด
ครับ
นี่ครัวลาบเป็ดเจตันปิดไปแล้ว ปิดปรับปรุงครับ ไผหญ้าสอด ก็เลยต้องมาเฮียนเชฟยุทธนี่
ครับ
เก็บเบิ่งเนี่ยแล้วครับ
เลือดสดๆครับ เลือด
ครับ
ยังดิ้นอยู่เลยครับเนี่ย
อ้าว บ่ได้ขี่ใช่ไหม
มือผมดิ้น
เดี๋ยวส้ม
เบอร์ต้มเด้ ต้องอุ่นก่อนเนี่ย ใส่ยังแน่นเมียง
พริก ตะไคร้
พริก ตะไคร้
เนื้อตอนหนึ่ง
เนื้อตอนหนึ่ง ตับ
ตับลงไป
ตอนหนึ่ง
ผักขี้ริ้ว
ผักขี้ริ้ว ห่อบาดนี่
ห่อมาเลย จ้ำมาเลย
เมี่ยงจุ เมี่ยงจุ
คุยบาด
โอ้ย ในการ สุดยอด เป็นไงครับ
จวด
จวด
น่ะ เมี่ยงจุ
เมี่ยงจุ เอิ้นเมี่ยงจุเหรอ
ครับ เมี่ยงจุ
เป็นเมนูใหม่ของเชฟยุทธ
เมนูใหม่ครับ เมี่ยงจุ
ไอ้คิดค้นขึ้นมาใหม่
ครับ
เมี่ยงจุ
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 ถามสูตรได้ครับ ถามสูตรน้ำจิ้มได้
สูตรน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่ว เมี่ยงจุ
เมี่ยงจุ
ถามสูตรได้หลังไมค์
เบอร์โทรอยู่ข้างล่างเนาะ
ครับผม เบอร์โทรอยู่ข้างล่างครับ
สิไล่ขึ้นดอก
เบอร์โทรอยู่ข้างล่างครับ
เอา จะคำมึงดู ใส่ผ้าขี้ริ้ว เอา เขาเห็นผืนหนึ่งอยู่นี่ เจ้าคือบ่ซอยใส่
ผ้าเช็ดเท้าครับนะ
ผ้าเช็ดเท้าเนาะ
โบราณครับ
โบราณเนาะ นี่ห่อแล้วเรียบร้อย
ซ้อนสอง ซ้อน ซ้อน
ซ้อนสอง ใบมันน้อยพุ่นเนาะครับ
ซ้อนสองซ้อนได้ครับ
ซ้อนสามนี่เรียบร้อยเลย ตำรวจจับ
ซ้อนเมี่ยงได้ครับ ซ้อนได้ ซ้อนเมี่ยง ซ้อนสอง แต่ซ้อนรถบ่ได้เลยครับ ซ้อนสอง ซ้อนสาม
อ้าว
นี่นะครับ หมึกสดครับ หมึกสด
โยโยโย
เป็นไงครับ จวด จัดไป ฝากช่องให้ได้ไหม
ฝากช่องครับ
ดูมอง channel
ดูมอง channel ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
พ้อกันใหม่เนาะ
ครับผม แล้วพ้อกันใหม่
ครับผม
คลิปหน้าครับ